คำเตือน เนื้อหาในคลิปนี้อาจมีคำพูดที่ไม่สุภาพ มีคำหยาบที่รุนแรง เนื้อหาในคลิปผิดบ้าง ถูกบ้าง อาจจะทำให้ท่านผู้ชมรู้สึกแย่ได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ คลิปนี้ทำเพื่อความสนุกความฮาเท่านั้น
สวัสดีเพื่อนๆชาวฮีโร่ทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในรายการ Blue Bubble Ranking จัดอันดับฮีโร่ และในวันนี้เราจะมาจัดอันดับสิบอันดับฮีโร่ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ซึ่งก็มีตำรวจอยู่มากมายหลายคน แต่ที่เราคัดมาในวันนี้เป็นความเท่และเท่จัดในความคิดเห็นส่วนตัวของผมเช่นเดิม ก่อนที่จะไปรับชมกันก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเรากันด้วย กดถูกใจแฟนเพจ Facebook เพื่อติดตามอัปเดตข่าวสารใหม่ๆจากพวกเรากันด้วยนะครับ ถ้าหากทุกคนพร้อมแล้วเราก็เราก็ไปดูกันเลย ว่าจะมีตำรวจคนไหนเข้ามาติดอันดับในคลิปนี้บ้าง ไปดูเลยอันดับที่สิบขบวนการมือปราบผู้พิทักษ์เดกาเรนเจอร์ อันดับที่สิบตกเป็นของขบวนการเดกาเรนเจอร์ขบวนการซุปเปอร์เซนไตสุดเท่ที่มีคอนเซปต์เป็นตำรวจอวกาศที่ดัดแปลงมาจากตำรวจอวกาศเกียร์บันเมทัลฮีโร่ในตำนานและสมาชิกทีมของเดกาเรนเจอร์แต่ละคนยังมีความสามารถต่างๆที่หลากหลายเพื่อใช้ต่อกรกับพวกเอเลี่ยนไนเซอร์ที่มาก่ออาชญากรรมบนโลกมนุษย์อีกด้วยถ้าจะให้พูดถึงขบวนการซุปเปอร์เซนไตที่เป็นตำรวจแล้วเราก็ทุกคนจะต้องพูดถึงเดกาเรนเจอร์อย่างแน่นอน ฉะนั้นเดกาเรนเจอร์เอาอันดับที่สิบของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ไปครองเลย เก้า มาสค์ไรเดอร์ จี ทรี เอ็กซ์ รายนี้ต้องมาไรเดอร์สายเลียวที่เป็นต้นแบบของเหล่าไรเดอร์ที่เป็นตำรวจทั้งมวล อีกทั้ง จี ทรี เอ็กซ์ ยังเป็นหนึ่งในวิทยาการอันก้าวล้ำของกรมตำรวจ โดยเป็นการพัฒนามาจากระบบ จี ที ที่ตกรุ่นและโดนกระทืบจนแหลกคาตีนของมาไรเดอร์กิวอย่างอเนจอนาถแต่เมื่อ จี ทรี เอ็กซ์ ได้รับการพัฒนาจนถึงขีดสุด ฉะนั้นเขาจึงได้โชว์อิทธิฤทธิ์ของเขาโดยการป้องกันตัวเองจาก วี วัน ที่กำลังคุกคามเขาอยู่
ผมเลย ยิงไม่พลาดเลย
ทำให้วีวันกลายเป็นเศษขยะที่ไม่มีความจำเป็นต่อกรมตำรวจอีกต่อไป ฉะนั้น จี ทรี เอ็กซ์ อันดับที่ เก้า ของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ไปครองเลย อันดับที่ แปด หน่วยพิฆาตต่างดาวบูสวาด อันดับที่ แปด ขอยกให้กับสามสหายบูสวัสดไปเลย บูสวัสดคือเมทัลฮีโร่สายเลียวที่ได้คอนเซ็ปต์มาจากหน่วยสวัสดนี่เอง ซึ่งพวกเขาก็ได้ทำหน้าที่ปกป้องโลกจากพวก Space Mafia เอเลี่ยนอวกาศที่แฝงตัวมาเป็นมนุษย์โลกเพื่อที่จะครองโลกแบบเนียนๆ เพียงแค่ตอนแรกเท่านั้น ฐานทัพของพวกเขาก็ถูกทำลายจนพินาศทำให้สมาชิกบูสวัสดภาคสนามจึงเหลือแค่โช ซาร่าและซิกต่อสู้กันเพียงแค่สามคนเท่านั้น
ชื่อรหัสบูสวัสดเรียก ขณะนี้งานเสร็จแล้ว เป้าหมายปลอดภัย ค่ะ ตำรวจธรรมดาไม่รู้สักนิดเดียว
ขอโบนัสด้วยนะ
เป็นหนึ่งในซีรีส์เมทัลฮีโร่ที่มีความแปลกใหม่อีกเรื่อง ฉะนั้นบูสวาดเอาอันดับที่ แปด ของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ไปครองเลย อันดับที่ เจ็ด ขบวนการอนาคตไทม์เรนเจอร์
Time Red Blue
ริง
Yellow
Green
Time Ranger
อันดับที่ เจ็ด นี้ต้องเป็นของขบวนการไทม์เรนเจอร์เพราะพวกเขาคือตำรวจแห่งกาลเวลาที่เดินทางมาจากปีคริสตศักราช สามพัน เพื่อปกป้องมนุษยชาติจากพวกอาชญากรแห่งอนาคตรอนเดอร์แฟมิลี่และทุกครั้งที่พวกไทม์เรนเจอร์สามารถจัดการกับพวกเหล่าร้ายได้สำเร็จ พวกเหล่าร้ายก็จะถูกแช่แข็งและลดขนาดจนกลายเป็นสปาร์คดอร์ไปในที่สุด แต่ว่าจะมีเพียงแค่อยู่หนึ่งคน ซึ่งก็คือไทม์เลสอาซามิเทสึยะเพียงคนเดียวเท่านั้นที่เป็นคนจากยุคปัจจุบันที่ถูกนำมาร่วมทีม และกลายเป็นตำรวจกาลเวลาไปแบบเนียนๆ ฉะนั้นขบวนการอนาคตไทม์เรนเจอร์เอาอันดับที่ เจ็ด ของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ไปครองเลยอันดับที่ หก ซิกแนลแมน อันดับที่ หก ขอยกให้กับตำรวจจราจรสุดเท่จากขบวนการคาเรนเจอร์ ซิกแนลแมนเป็นตำรวจอวกาศจากดาวโพลิสอีกหนึ่งตัวละครที่มีความเท่แบบขีดสุด ทันทีที่ผมเห็นหน้าของเขาครั้งแรก ผมก็รู้สึกชอบเลย อีกทั้งเขายังเป็นตำรวจที่มีความเข้มงวดในเรื่องกฎจราจรอย่างเคร่งครัดอีกต่างหาก
อุ้ย เหาะบนฟ้าโดยไม่รับอนุญาตจากเจ้าหน้าที่แบบนี้ต้องจับ
เป็นอีกหนึ่งตัวละครตำรวจที่โผล่ออกมาสร้างสีสันให้กับขบวนการคาเรนเจอร์เป็นอย่างมาก ถ้าไอมอนี่มีภาคแยกเดี่ยวเป็นของตัวเองแล้วแล้วก็จะเป็นอะไรที่ fan service แบบขีดสุดไปเลย ฉะนั้นซิกแนลแมนเอาอันดับที่ หก ของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ไปครอง อันดับที่ ห้า เทนโด โซจิ หลายคนคงจะงงอย่างแน่นอนว่าผู้ที่ก้าวไปบนทางแห่งสวรรค์เขามาติดอันดับในคลิปนี้ได้ยังไง นั่นก็เพราะว่าครั้งหนึ่งเทนโดมีความต้องการแบบขีดสุดที่จะเข้าไปแทรกซึมอยู่ในองค์กรเซกฉะนั้นเขาจึงหางานโดยการเป็นตำรวจนั่นเอง เป็นตำรวจวันแรกของเขาก็ได้เจอกับภารกิจใหญ่ทันที ที่มีแก๊งโจรปล้นธนาคาร เขาจึงได้แปลงร่างเป็นมาสค์ไรเดอร์คาบุโตะและใช้ระบบคอกอัพเข้าไปจัดการกับพวกแก๊งโจรด้วยความรวดเร็วแบบขีดสุด ฉะนั้นเทนโดโซจิอันดับที่ห้าของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ไปครองเลย
โอ้โอ้มีหน้าละหลักแหลมหล่อเหลาคล่องแคล่วว่องไวดีแท้ๆ
อันดับที่สี่ชินเซนกุมิอันดับที่สี่ขอยกให้กับกลุ่มตำรวจระดับกุยแห่งเมืองเอโดะจากการ์ตูนอนิเมะกินทามะไปเลยเป็นหนึ่งในกองกำลังติดอาวุธที่มีต้นแบบมาจากชินเซนกุมิในประวัติศาสตร์จริงๆแต่ถูกนำมาทำให้เป็นแก๊งตำรวจสุดฮาโดยที่กองกำลังนี้ก็ได้มีการฝึกฝนกันอย่างเข้มงวดโดยรองหัวหน้าปีศาจอิจิคาตะโทชิโร่
เฮ้ยตั้งใจหน่อยสิเฮ้ยเจ้าบ้าตัวไหนที่โดดการฝึกช่วงเช้าจะต้องขวานทองนะ
ภารกิจในแต่ละวันของเขาจึงทำหน้าที่ดูแลความสงบสุขของประชาชนรวมไปถึงการบุกถล่มรังของพวกก่อการร้ายอีกด้วยฉะนั้นกองกำลังจินเซนกุมิอันดับที่สี่ของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ไปครองเลย อันดับที่สาม Lady Battle Cop อันดับที่สามตกเป็นของตำรวจหญิงกันบ้างซึ่งเธอก็คือ Lady Battle Cop นั่นเองโดยก่อนหน้านี้เธอก็เป็นประชาชนสาวน้อยธรรมดาที่ชื่อว่าคาโอรุที่เป็นนักเทนนิสระดับแชมเปี้ยนแต่ถูกพวกแก๊งอาชญากรคาเทลทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บสาหัสแฟนหนุ่มของเธอจึงได้ดัดแปลงร่างกายของเธอเพื่อให้เธอมีชีวิตต่อไปและกลายเป็นหุ่นยนต์มือปราบหญิง Lady Battle Cop และมีหน้าที่ในการต่อกรกับพวกแก๊งอาชญากรคาเทล
ยอมมอบตัวซะแต่โดยดี ทิ้งอาวุธซะอย่าขัดขืน ถ้าขัดขืนจะยิงทิ้งทันที
เป็นอีกหนึ่งในฮีโร่ตำรวจที่มีเนื้อหาจริงจังแบบขีดสุดและเป็นตำรวจหญิงเพียงหนึ่งเดียวที่ต่อสู้เพียงลำพังอย่างโดดเดี่ยวฉะนั้น Lady Battle Cop อันดับที่สามของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ไปครองเลย อันดับที่สอง โรบอทเค ฮีโร่คลาสสิกระดับตำนานที่สร้างสรรค์โดยอาจารย์อิชิโนโมริโชทาโร่บิดาของเหล่ามาสค์ไรเดอร์โดยโรบอทเคผู้นี้ก็เป็นการนำคอนเซปต์ของ Android กีไคเดอร์มาดัดแปลงอีกทีแต่เขาเป็นหุ่นยนต์มือปราบเคผู้ทำหน้าที่ต่อสู้กับเหล่าอาชญากรโดยปกติโรบอทเคก็จะไม่มีร่างมนุษย์เขาจะอยู่ในสภาพหุ่นยนต์ตลอดเวลาและใส่สูทสีแดงสดใสเมื่อถึงเวลาต่อสู้เขาก็จะสะบัดชุดออกเหลือแต่กอเหล็กเพียวๆ
ฉันไม่ยอมให้นายทำตามอำเภอใจแน่
เป็นฉากที่มีความเท่แบบคลาสสิกทุกครั้งสำหรับโรบอทเคก็เป็นอีกหนึ่งฮีโร่แนวตำรวจที่เรียกได้ว่าเป็นตำรวจระดับตำนานกันเลยทีเดียวฉะนั้นโรบอทเคอันดับที่สองของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ไปครองเลย อันดับที่หนึ่งตำรวจเหล็กจีบัน ตำรวจเหล็กระดับตำนานจากซีรีส์เมทัลฮีโร่ที่ตาตึงใจแฟนๆหนังฮีโร่ยุค เก้าสิบ กันหลายคน โดยจีบันก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากโรโบคอปตำรวจเหล็กจากฝั่งอเมริกานั่นเอง ซึ่งจีบันก็คือนาโอโตะอดีตตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสและถูกดัดแปลงร่างกายให้เป็นจีบัน โดยเขามีหน้าที่ในการปกป้องผู้คนจากพวกไบโอลอน ทุกครั้งที่จีบันต่อสู้ก็จะทำการท่องกฎหมายให้พวกผู้ร้ายฟังเสมอ ถ้ายังฝ่าฝืนจีบันมีสิทธิ์จัดการกับผู้ร้ายได้ทุกเมื่อ
ข้าถูกสร้างขึ้นมาโดยหลักการทางชีววิทยายุคใหม่ มีความสามารถปราบปรามเหล่าร้ายได้ทุกประเภท ในกรณีที่นอกเหนือจากคำสั่งเบื้องบน ข้าในนามของตำรวจหุ่นยนต์จีบันมีสิทธิ์ตัดสินใจด้วยตัวเอง และในกรณีที่ไม่สามารถจับเป็นได้ข้ามีสิทธิ์ จับตายได้ทุกเมื่อ
เป็นอีกหนึ่งฮีโร่ตำรวจที่เรียกได้ว่ามีความเท่และน่าจดจำและทรงพลังในด้านเนื้อเรื่องเป็นอย่างมาก ฉะนั้นตำรวจเหล็กจีบันอันดับที่หนึ่งของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ไปครองเลย จบกันแล้วนะครับสำหรับสิบอันดับฮีโร่ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเรากันด้วย กดแชร์ไปยังแต่จักรวาลเพื่อทุกคนได้รับรู้ว่ายังมีช่องของพวกเราอยู่ กดถูกใจแฟนเพจ Facebook เพื่อติดตามอัปเดตข่าวสารใหม่ๆจากพวกเรากันด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย